นี่ครับสิพามาอัปเดต ลูกกบกับลูก ปลาค่อครับผม ใหญ่แล้วเนาะกบก็ได้ ประมาณแตะร้อยนี่แหละครับผมเดี๋ยวนี้ อายุก็สิประมาณ เพิ่นว่าได้สองเดือนกว่าแล้วเนาะครับนี่ ใหญ่เติบแล้วเด้ครับประมาณสามสี่นิ้วเกือบสี่แล้วล่ะครับ ใหญ่ไวครับคุณ <coughs> เดี๋ยวตะไคร่มาอั่นกั้นไว้ครับแมวหลายโพดลงมากินแหน่ ซั้นบ่ยั่งล่ะกบครับ อืม กินเหงื่อครับ ดีขนาดครับ อืมอยู่นี่ก็แม่นครับกบก็ได้เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติเลยครับนี่ มันอยากออกก็ให้มันออกมันอยากอยู่ก็ให้มันอยู่ครับ มีปลาดุกน้อยนำครับ แล้วก็กบประมาณหกเจ็ดตัวนี่แหละครับ แต่มันก็บ่ไปไสเดะครับ อยู่นี่ตลอดเลย บ่ยอมออกจากอ่างนี่เลย คือจั่งว่ามันถูกใจมันคักนี่แหละครับ เห็นบ่ครับหัวพะวออยู่ ยังครบเบิดครับบ่ไปไสครับนี่ ยามแดดออกเพิ่นก็ขึ้นมาง้อยนำขอบปูนครับ ยามคนย่างมาก็โดดลง ปลาค่อนี่เอา เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเนาะ อันนี้ก็ปลาค่อคือกันครับพ่อเพิ่นซื้อมาเนาะมาลองเบิ่ง แล้วใหญ่เติบแล้วล่ะซุมนี้สองนิ้วกว่าละ มีตัวใหญ่ครับนี่ แป๊บเดียวครับ ใหญ่ไวกว่าปลาดุกอีกเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งปลาดุกเนาะ ตอนมันซื้อมาก็ใหญ่คักแล้วครับไปไปเบิ่งปลาดุกกัน อืม อ๋อ สบายใจเฉิมเลยเนาะเพิ่นนี่ นี่ครับไก่ไก่พันธุ์ใหญ่ครับนี่ ปล่อย เมื่อวานแต่ทันได้ใหญ่มันใหญ่แล้วตัวนี้ นะครับกำจึกมึกเลย ประมาณจักร้อยกว่าพ่อปลาดุก
ซื้อมาห้าร้อย
ซื้อมาห้าร้อยครับ ปลาตัวท่านใหญ่เห็นแต่น้ำมันขุ่นยามใดยามนั้น มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายแล้ว อ่าปลาคอมาที่หลังใหญ่สิทันแล้วครับปลาคอ ใหญ่เร็วครับปลาคอ เดี๋ยวพาเบิ่งปลาอย่างนี้ ปลาเข็งบ่ บ่นี่รวมมิตรครับบ่นี่ จักหอยจักปูครับ ปลาเข็งปลาขี้เดิดเนี่ยครับ น้ำขุ่นว่าก็สิบ่เห็นครับหลายอยู่ครับนี่ สี่ห้าร้อยก็สิอยู่บุบุนี่อยู่นี่ก็ได้ นี่มีปลาอย่างแนววะ
ปลาสลิด
ปลาสลิด
ลูกน้อยมันกำลังงงๆกินห้ำเป็น
มันออกลูกแล้วบ่
อืม แล้วมาตอนกินห้ำ
อืมยบแยบยบแยบอยู่ครับ ลูกปลาสลิดเพิ่นเอามาลองเพาะเบิ่งเนาะ นะยิบยับแต่ว่าแนมบ่เห็นนะครับในกล่องก็ได้
บ่เห็นเลย
ตัวน้อยๆ
น้อยเลย
แต่คนแนมมันก็ยังบ่เห็นเนาะเห็นแต่มันเงียบๆเงียบๆ เอาห้ามมาว่าเนี่ยมันเนาะ
เป็นเดือน
จักแม่ก็พอจักคู่
สามตัวยังไง
สามตัวมาลง ปลาสลิด มันละออกลูกบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งไก่เพิ่นเอามาลงใหม่เนาะเดี๋ยวขอย่างอ้อมไปทางผุนก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิ มันจังบ่เสียเวลาเนาะ นะครับบักนาว โอ้เต็มพื้นเลยครับผู้อยากได้มาเก็บเอาเด้อ พูดนะ จนเฮ็ดสไลด์บ่ไหวแล้วครับ <laughs> แต่ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ พูดนะครับเต็มพื้นเลย ดกโพดบักลำไยเอิ้นบักกันนาวเนาะ เต็มพื้นแล้วครับพูดนะ ในขวาไก่ครับพูด โอ้ ส่งไปนอกเบิ่งเด้เนาะ <laughs> หลายปานนี้ สลับเป็ดมีเป็ดเทพครับเพิ่นเอามาลงเนาะ สี่ตัวครับพุ่นใหญ่ละ เศร้าเป็นเสือกักแล้วครับ คือกินน้อยๆนะครับ บ่พอสองเดือนซ้ำนี่ ประมาณเดือนนี่ล่ะเดือนกว่าๆ เดือนนิดๆเนาะนี่ ใหญ่บักคักครับพุ่น ไปเบิ่งไก่ครับ โอ้นี่ไก่สุดเก่าดอกครับนี่ ไก่สุดเก่า เหลือไว้ สิบ่ได้การดอกอันนี้ซุ่มเอามาใหม่ครับผม ซุ่มไก่ใหม่ครับ <coughs> มาพี่เนาะ มาร้อยห้านี่แหละครับนี่ เพิ่นเอามาเนาะ ประมาณนี้แหละครับ ยังบ่ทันได้ ไข่ไปบุนี่ เป็นบางตัวเนาะมันหัวมันเป็นไก่ใหม่อยู่ งามๆเลยครับ อืมจั่งซี้ค่อยเป็นตาเลี้ยงแหน่อันนั้นซุมเก่าแหน่ครับ อันก็สิโละออกเนาะซุมสิบตัวค่อยๆทยอยเนาะ โอ้ยุงก็มีแหน่ครับ <coughs> อายุ ได้ประมาณยี่สิบแปดสัปดาห์แล้วนะครับ ไปครับบัดนี้ไปเบิ่งหยังต่อลูก ไปเบิ่งเงิน ลูกปลาค่อโอ้ยสิได้ปล่อยน้ำแนมบ่เห็นครับปลาค่อน้อยผมก็ได้ ตัวอยู่ประมาณนิ้วแล้วครับประมาณนิ้วชี้นี่ล่ะ อ้าสวดบักนาวล่ะครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ ซุมเฮียนี่เก็บไปโลดครับให้ฟรี <laughs> ซุมเทิงก็ขายบ่แพงครับซุมต้น โลสิบบาทเก้าบาทก็ว่ากันไปครับ มันล้นหลายนะ ส้มโอบักฮุ่งก็ได้ ครบเบิดเหรอครับนี่ บ่ค่อยได้ ปล่อยน้ำหมดแล้วจั่งสิเห็นตัวเนาะ อันนี้ซุ่มสุดน้อยแล้วครับนี่ พอน้อยจัก ย่างจักตัวบุ จอยๆหน่อยๆเนี่ยแยกออกจากซุ่มนี่แล้วครับ แออัดมันหลายโพด กินงาบ่ทันหมู่ครับน้อยๆหนึ่งยังบ่ทันได้ใหญ่อยู่นี่ สงสัยมันเป็นสุดน้อยครับซุ่มนี้ เดี๋ยวเบิ่งซุ่มใหญ่นี่ก่อน ใส่ระบุปลาแนมก็บ่ค่อยเห็น แบตมาแล้วครับ เบิ่งเนาะ ครับใหญ่เติบเลยเด้อครับ รุ่นนิ้วซี่แล้วเด้อครับ ใส่หม้อแบตค่อยเห็นครับน้ำมันมันกลมกลืนกับน้ำเลยครับ ใส่ปรับตัวใส่กันละ หลายอยู่เด้อครับผม นี่ตัวใหญ่ครับผม รุ่นรุ่นนิ้วซี่ไปแล้วครับ รุ่นนิ้วก้อยส่วนหน่อยเนาะ อยู่ทางในก็มีครับ แนมบ่ค่อยทั่วหรอก ตอนปล่อยน้ำก็บ่ได้ถ่ายไว้ให้เบิ่งเนาะพุ่นน่ะ ใหญ่เลยเด้อครับพุ่นน่ะ บ่แม่นน้อยเด้อนี่ มันเดือนกว่าๆแล้วบุนี่เกือบสองแล้วล่ะเกือบสองเดือนแล้วล่ะครับนี่ สองเดือนแล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวก็สิได้ให้เบิ่งประมาณนี้เนาะครับ ยังบ่ค่อยเห็นเนาะไฟมัน คอยหม้อแบตก็สิห่างๆครับผม นี่ละ ตามที่เห็นนี่แหละครับผม ใหญ่เติบแล้วครับผม ตัวออกพรรษาเนี่ยก็สิบ่ ใหญ่กว่าแขนจักหน่อยอยู่บ่ครับ สูสีอยู่ เกือบเกือบแขนอยู่ดอกคิดว่า เพราะมันก็ใหญ่เร็วเติบอยู่เดะ ไปครับบัดนี้ สำหรับคลิปนี้เราก็สิ ลากันไปเพียงส่ำนี้นะครับผม ผู้ใดอยากถามอยากติดต่อซื้อบักนาวนะครับ มีเบอร์ติดต่อครับเบอร์แม่นะครับ ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดนะครับ สอบถามนะครับบักนาวหรือว่า ปลาหรือว่า อันใดก็ได้ครับที่ว่ารีวิวให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ สามารถสอบถามกันได้ครับ ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สิลากันไปเพียงส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับผม